เพลงบักหลาครับนะคะ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เราจะได้เชิญนะครับอย่างเงียบครับอย่างเงียบครับให้กำลังใจหน่อยครับเอาเสียงกรี๊ดมาหน่อย แม่คนสวยชนกันแล้วเงียบเลยนะครับอันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับธัญญ่าอาร์สยาม เห็น เพลงเพลงนี้มั้งนะที่ที่ที่เธอเต้นแบบเป็นไวรัลเนาะใช่ไหมฮะ ชูขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคครับผมเอาละครับฟังเสียงธัญญ่าอาร์สยามกันหน่อยครับ ไป ดูเสียงไปฟังเสียงเพราะๆของเธอครับเชิญครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางดาราอินไซด์แล้วก็ทางคณะกรรมการทุกท่านที่ เลือกเพลงนี้ให้ได้รับรางวัลนี้นะคะ ธัญญาอยู่ในวงการมา สิบ ปีค่ะ แล้วก็ จำได้ล่าสุดเลยก็คือมีผลงานเพลงที่ดังหรือว่าเป็นที่รู้จักประมาณปี หกหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าการทำเพลงเหมือนการซื้อเอ่อเหมือนการซื้อหวย วันนี้ค่ะ เจ็ด ปีที่หนูซื้อหวยมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง จนถึงปี หกแปด หนูซื้อหวยเพลงนี้ถูกแล้วค่ะ
โอ้
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ เลือกเพลงนี้แล้วก็เล่นแผ่นเสียงเพลงนี้กันนะคะ แล้วก็การทำเพลงในครั้งนี้ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ในทุกๆเพลงที่ออกมาก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นการกลับมาที่ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้
ขอบคุณมากครับ